สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยู่กับค่ะแล้วก็พี่พิมแล้วก็พ่อนะคะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาเล่น Roblox กันเย้
เย้
วันนี้นะคะเรานะคะจะมาเอาตัวรอดจากคุณครูบันดีนะคะทุกค
ครับ
น
หรือว่าคุณครู
ผม
คุณครูสุดโหดนั่นเอง
คุณครูหัวล้าน
หัว
นั่นแหละทุกคน
นั่นเอง
ล้าน
นี่ คือโอ้โหคือเขาดุมากๆเลยทุกคนดูเด็กดิ
โอ้ยร้องไห้เลยอะ
นิสัยไม่ดีเลยเนี่ยฮะ
เออครูเขาใจร้ายจังเลยนะ
ใช่แต่เขาหัวโล้นจริงนะทุกคนดูดิ
เพิ่งวันเดียวจากโรงเรียนได้อ่ะ
พี่ฟิล์มรู้ไหมคะไอ้นี่คืออะไรอ่ะแล้วเข้าไปได้ไหม
ลากไปเลย ฮะ
มีเสียงด้วย
ตัวแตกเฉยเลย
มีเสียงด้วยคนน่ากลัว
เฮ้ยพ่อคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะพี่ฟิล์ม
ไป let's go
อันนี้เป็นลาวาโหแค่เริ่มมาก็มีลาวาแล้วเหรอเนี่ยแล้วก็มีเด็ก
นี่สอยักษ์ เขาบอกว่า help me
ไม่
เหยียบหน้าเลยเหยียบหน้าเลย
เราต้องรอดก่อน
ไปเลยครับ
ไป
มาผ่านห้องแรกไปแล
รู้เฉย้
ว
พี่ฟิล์มเราไปกันต่อดีกว่าค่ะ
ไปนี่เป็นท่อแอร์
แล้วก็ขึ้นไปบนนี้เลย
อือฮึ
อือหือ อือหือขึ้นมาแล้วอ๋ออันนี้เป็นท่อหรือเปล่าคะท่อนี้มันเหม็นนะเนี่ย
โอ้ท่อสูงจังเลยอะ
อืม
กระโดดลงไปเลย
โอ้ย
เฮ้ย
อะไรอะ
คืออะไรอ่ะ
แล้วผมมาที่ไหนอะ
ไปห้องไหน
เฮ้ย ลบ
อ๋อเขาเหมือนเขาให้เราดูท่าด้วยเหรอพ่อ
เหรอแล้วเราจะไปห้องไหนล่ะ
แล้วก็มี แล้วก็มีคนทำท่านี้ด้วย
อ๋อ
เอาจะไปห้องไหนห้องนี้เหรอ เอาไม่ใช่
พี่ไม่ได้เราไปเร็วนะ
คือรูปมาเร็วมากเลย
ขึ้นมาแล้ว
เออ ว้าว อ๋อตู้ล็อกเกอร์ไปได้หรือเปล่า
เอ๊ะ
เฮ้ย
ไป
มันตู้ล็อกเกอร์จะไปได้
ไม่ได้นะเราด้านซ้ายว่ากัน
เสียวจัง
ขวาโอเค
เขียว
มาเร็วอุ้ยเร็วมากเลย
ห้องฟ้า
อ๋ออ๋อ
เฮ้ยเลย
ตรงนู้นตรงนู้นมีตู้เซฟตรงนู้น
เราต้องเลยตรงนี้ไปหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่
มันจะผ่านไปลุย
นี่รอดแล้ว
เย้อ้าวคุณพีหายไปไหน
ยังครับยังยังไม่ผ่านยังไม่ผ่านรอ
เขาเขาเป็นใครอ่ะเขาเป็นคนเขียนแบบเหรอ
อันนี้เป็นพวกแบบว่ายังไงเป็นนักเรียนของครูบอดี้ค่ะ
เฮ้ย
อ๋อบัน
บันดี้
ตกใจ
บันดี้
นี่นักเรียนอะไรอ่ะ
เฮล แต่หน้ายิ้มเอ๊ะยังไง
เขาบอกว่าช่วยด้วย
อันนี้เราก็เลือกสีแดงนะโฟกัสใช่ไหม
สีแดงอ่ะไอ้ดูจริงด้วยอ่ะถึงจะ ว้าว
ว้าวออกมาแล้วตอนนี้
โอ้โห
นี่
เอาแล้วโฟกัสเอาแล้วอุ้ยรอดมาได้โอ้ยโอ้ยโอ้ย โฟกัสกระโดดเก่งนะ
เอ๊ะเดี๋ยวกันนะ ถ่ายข้างก็ได้นะ
เวลาโฟกัสอยากกระโดด
ข้างก็ไม่โดน
เฮ้ย
ถ้าเราโดนจะเป็นอะไร
จริงดิ
น่าจะตาย
รอดเฉยอ้าวพี่พิมจะไปไหนคะเนี่ยพี่พิมจะไป
ไม่รู้เหมือนกันมีอะไรเข้าก็เข้า
อ๋อมาตรงนี้แล้ว
ว้าวอันนี้เป็ นดินสอไม้บรรทัด
เออ
แล้วก็เป็นหนังสือ โหแล้วก็เป็นดินสอ
ไป
ยางลบแล้วก็อันนี้เป็นกระดานหรือเปล่าใช่ไหม
ครับ
อ่ะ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 
เออเกือบตก ไป
เย้เราก็รอดมาแล้วนะเพื่อน
เดี๋ยวเราไปรอดประตูนี้กันดีกว่าค่ะพ่อ
เป็นอะไรอะต่อไปเป็นอะไรอุ้ย
ประตูนี้จะมี เขาวงกต
ของโกรธเหรอ
อันนี้เรากดได้ไหม
ทำไมเอ้ยอย่าอันนี้ก็คือเหมือน
ไปเลยแล้วกัน
อ๋ออ๋ออ๋อ
ข้ามไปเลย
ใช่
สกิป
อ๋อคืออันนี้คือเราต้องหาทางออกอะไรสมุด
หมายถึงว่าเราจ่ายตังค์แล้วเราก็ skip ผ่านด่านนี้ไปเลย
อ๋อเหรออ๋อ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
แต่เรา
ปรับมุมสูงได้
พี่ฟิล์มเราเอาปรับมุมสูงได้เหรอ
เฮ้ย
เออ
เอาแล้ว
นั่นไงทางออกอยู่ข้างหน้าเรานี่เอง อ๋อคือปรับมุมสูงได้
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ
โอ้
ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ นี่ไง
เย้
อ๋อโอเค
เฮ้ยเจอคุณครูหัวล้านอีกแล้ว
อะไรอะตกใจ
พี่ฟิล์มคะ น่ากลัวมากเลยอ้าวเฮ้ยมาพ่อดูบันไดดิ
สูงมากเลย
โอ้ โหบันไดสีเขียวสูงมาก
เอาบันไดหายไปด้วย
เอ้า แล้วไม่มีให้ขึ้นด้วยอ่ะ
พี่วิวต้องรอเขาขึ้นมาใหม่เหรอ
อ๋อต้องรอตกใจหมดเลย เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ห้ามหยุดวิ่งนะมันเพื่อนด่านเนี้ย
วิ่งห้ามหยุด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 
วิ่งเลยพี่ต้นวิ่งเลยพี่ต้นวิ่ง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 
ไปครับวิ่งห้ามหยุดวิ่งห้ามหยุดวิ่งห้ามหยุด
ว้า ว้า
ห้ามหยุดนะครับวิ่งห้ามหยุดนะครับเราจะเราจะไม่กลับไปมองข้างหลังครับเราจะวิ่งไปเรื่อยๆเราจะวิ่งไปเรื่อยๆเราจะวิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อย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 
เย้สวัสดีคุณครูหัวล้าน เฮ้ย
เอ้าพิมพ์ทัน
easy easy
เออเดี๋ยวนี้โฟกัสจะแกล้งพี่ฟิล์มนะแกล้งไม่ทัน
เอออันนี้เป็นไม้บรรทัด
จะแกล้ง เอาบันไดออกอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วพี่ก็จะตกลงไป
ฮะ
เหรอ
เดี๋ยวมันก็ทำอย่างนี้
โอ๊ยทำไมคุณครูมีหลายร่างจังอะพ่อ
ตายแล้ว
มันไม่ห้ามโดนใช่ไหมเนี่ย
ใช่
คุณครูคุ้มขนาดนี้
ต่อไป อันนี้หุยนะโหดูไม้บรรทัดดิ
โอเคห้ามโดนจริงๆด้วย
เส้นทางของไม้บรรทัดนั้น
เฮ้ย
ช่างยาวไกลมาก
เฮ้ยใจเย็นนะครูนะ
อย่าโดนลูกบอลใช่ปะ
ทำไมครูหน้าเป็นอย่างนี้
อ๋อคือเราต้องเดินตรงกลาง
ใช่เหรอ
เดินตรงกลาง
ลาวาถามจริงมันนี่มีลาวาได้ยังไง
โอ้พี่บีมหลบลูกบอลอินเดียเนี่ย
นี่มันจะซึกแซกมาก
ได้เลยครับผม จะมียากมาก
เฮ้ย
ว้า
เย
เออ รอ้ด ไม่ไหมยัง
เราเราดูพี่บีมนี่เราดูพี่บีมนี่
เขาวงกตอีกแล้วเหรอ เอาว่าพี่เมย์ยังไม่มีให้ซูมแล้วใช่ไหมอุ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเป็นไม้กวาด
เหมือนเดิมเลยแต่เร็วกว่าเดิมอีก
ไปเลย
โอ้เร็วจริง
อืม เอาแล้ว ลบ เอาแล้ว
เอ้ ย
โฟกัสระวังนะ ไป เฮ้ยพี่ฟิล์มโอ้ยหลบตรงนู้น
โอเค <laughs> กำลังคิดอยู่ว่าแอบยังไงดีไปดีกว่าหุย
ไปวิ่งเย
โอ
ถามจริงนะว่าโร้งเรียนนี่มันมีลาวาได้
้
พ่อ
ยังไงกันนะครับ
ไม่ได้รู้จริงๆโรงเรียนนี้มีลาวามาได้ไงเนี่ยลาวาสีเขียวด้วยนะ
เออ ลาวาแดงเขียว
แดงเขียว
โดวาพิเศษหรือเปล่า
ลาวาที่อันนี้เนี่ยจะมีแร่ทองคำอยู่ก็ได้นะเนี่ย
อุ้ยพี่พีไปขุดหากัน
เออ
โอ้นี่อะไรเนี่ย
อ๋ออันนี้คืออ๋อเราห้ามให้อันอ๋อ
เอ้าเราตกได้นี่แล้วเราขึ้นยังไงอ๋อ
ต้องปีนขึ้นมา
อุ้ยเราข้ามยังไงอ่ะ เราต่อตัวกันไปดีไหม
ไม่ได้
พี่ฟีถึงไหนแล้วเนี่ย
ครับถึงนี้แล้ว
เฮ้ยพี่ฟิล์มเร็วมากเลย
ผ่านแล้วเหรอ
เอาหน้าชิดเลย
เอาหน้าที่ไปเลยโฟกัส
ชิดเลย
ไป
เออแค่นั้นแหละ easy easy
เราชิดซ้ายเด้อดีไหม อ่าชิดซ้ายเด้อโฟกัส สุดยอดวัยรุ่น
เนี่ยเดินชิวๆ เดินชิวๆอยู่ริมหาดทราย
วัยรุ่นก็ทำงานแบบนี้
เออไป let's go
เย้เฮ้ย
ไปไงอะ
ไปไงอ่ะ
เออ
เดี๋ยวนะพี่ฟิล์ม เดินไม่ได้เฉยเลย พี่ฟิล์ม
อะไรเนี่ยว้าวถึงพี่พิมมาแล้วค่ะอ่ะเดินผ่านเฉยโฟกัสนึกว่าลงไปแล้วจะมีอะไรใต้ดิน
นี่เราโดนไม่ทันแล้วตัวเราจะแตกจริงเหรอ
ใช่ผมลองโดนมาแล้วพ่อ
เหรอ
แตกจริง
แบบแบบแค่แม่ไม่ทันอันเดียวทำไม
ตายเลย
เดี๋ยวนะ
อ้าวทำไมเด็กคนนี้ตอนนั้นร้องไห้ทำไมตากลายเป็นอย่างเงี้ยแล้วอ่ะ
เร็วมากใกล้ทางออกแล้วไง
ใช่เหรอเราต้องจำเข้าไปในนี้เหรอ อ้าว
อ้าว
เอา
อ้า
มาแล้วโอ้โห
เฮ้ย
มีสเก็ตบอร์ดด้วยพี่บีม
เฮ้ยสเก็ตบอร์ด เอาไปนี้ได้ไหมในน้ำอะ
อันนี้คือเราต้องกระโดดนะคะเอ้ยพ่อในชักโครกทำไมต้องมีถัง
เออน้ำเขียวๆคือน้ำอะไรน้ำเน่าเหรอ
มีถังขยะมีหนูด้วย
เฮ้ยเราเข้ามาในชักโครกได้ยังไงครับทุกคนมันเป็นได้ไง
มันท่อระบายน้ำไง
อ๋อ
ไปกันครับทุกคน
เหมือนอุโมงค์ระบายน้ำใต้ดินนะพี่บีม
ใช่ผมเดินมาชิวจัด จะตก
เบียดกันเฉย
ไม่เป็นไรเดิน
อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยมีกาวเว้ยนี่มันถุงเท้านี่
ถุงเท้าที่เขาทำหล่นกัน
ใช้มืออย่างเงี้ยเหรอ
เฮ้ยพ่อนี่มันกาวนี่นา
ทำหล่นกาว
พวกนายมีกีซาลีนไหมจะทำสลาม
กาวม่วงติดพื้นนี่ทำให้ตาตัวผมมัน
อ๋อพี่ฟิล์มคะพี่ฟิล์มสามมีเสียงบีบด้วยนะเมื่อกี้
เออ
พี่ฟิล์มคะพี่ฟิล์มสามารถเหยียบบนนี้มาได้เลยค่ะ
อ๋อเหยียบบนขวดกาวเนี่ยเหรอ
เออมีอ่ะ
อ๋อกาว
อ่ะ
เดี๋ยวนะ
มันก็ไม่เป็นไรเหรอ
เอาพี่ฟิล์มเมื่อกี้มันก็เหยียบไม่เห็นเป็นไรเลย
อ้าว
เป็นก็เป็น <laughs> เอีย
ไปแล้ว เอาเริ่มใหม่เฉยเลยนะไปลุย
ไป อ้าว ไป let's go ติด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 
นี่แหละ
ติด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 ก่อน
เอ๊ะโฟกัสไม่ได้โดนอะไรนี่
เอาโฟกัสดูอะไรอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เอาเกิดขึ้นได้ไงครับ
มันเป็นไปได้ไงครับทุกคน
<laughs>
น้องคนเนี้ยน้องคนเนี้ยน้องคนเนี้ย
ดอดดอดดอดเย
เออโอ้เค let's go
ว้าวตรงนี้คืออะไร
คุณครู
ว้าย อ๋อด้านนี้คือมันจะมีลูกบอลมาเราต้องหลบด้วย
ผมคิดว่ามันชิดกันนะเมื่อกี้
โฟกัสต้องดูมุมบนหน่อยไหม
อืมอ๋อดูมุมบนใช่ไหมคะได้ค่ะปกติจะดูมุมบน
มุมบนหน่อยวะ เงา ลุย
แล้วนึงนะพ่อเกิดช้าเหลือเกิน
ไปลุย
เอ้าจะผ่านอยู่แล้ว
ไม่ต้องกระโดดก็ได้นะ โอเคสวย
มาแล้ว ต่อมาเป็น
น้ำ
โอ้โห
อันนี้เป็นน้ำโอ้โหพ่ออันนี้ไม่ใช่ลาวาแล้วค่ะอันนี้เป็นน้ำ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนดูทางข้างหน้าดิ
โห
ทางยาวเฟ้ยเลย
คือ ทางยาวนะแต่อุปสรรคก็รออยู่ข้างหน้าอยู่เยอะแยะ
ทางยาวมาก
อุ้ยอุ้ยกัน
เลย
ใช่
ไกลจะโดนครีบไหมเนี่ยเราจะโดนแบบว่าตัดไหมเนี่ยพี่เบม
โดนหนีบไหมอ่ะ
ไม่น่าจะโดนนะ
อืมอืมอืม
ตัดให้ขาดเลยทับทับทับอุ้ย
ทับทับ มันมาทับอีกแล้วอืมอืมอืมโฟกัสเก่งเห็นไหม
เงา
พี่บีมวันนี้พี่บีมชิดขอบไม่ได้แล้วเด้อ
อือฮะ
มาทุกคนดูโฟกัส
อ่าดูแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่านะ อย่านะ
อย่านะอย่าทำน้องอย่าทำน้อง
อย่าทำน้องอย่าทำน้อง
เอ้ย อย่าทำน้อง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 
เก่งเก่งจัด
โอ้
ไป
ทางอย่างยาว
ใจ อย่าทำน้อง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 
ซ้าย ขวาซ้ายซ้ายขวาตรง เฮ้ย
กระตุกกระตุก
มีกระตุกด้วย
อืม
เอ้า แล้วพี่เหยียบมันท้ายพอดี
เออ
ยังไงดียังไงดี
เออ
ผ่านแล้วสุดยอด
เฮ้ยเมื่อกี้ตัวอะไรอยู่เพื่อนเหรอ
เอ้ยเอาไม่ใช่เพื่อนเอา
เรียบร้อย
ไม่ทุกคนเราก็ไปเหมือนกันอะไรครับเนี่ย
เพื่อนเพื่อนไปดิอ๋อคือเราห้ามกระโดด
โอ้ย
เอากระโดดได้
มันตก
เทคนิคการกระโดด
เรียบร้อย
เทคนิคจริงอุ้ย อ๋อคือด่านอันนี้นะคะทุกคนถ้าเกิดใครแบบว่ายังไงขี้เกียจแบบว่าเล่นแบบอะไรแบบนี้นะคะก็สามารถแบบว่าซื้อข้ามได้เลย
เอ้า
ถ้าเกิดว่ายากอย่างเงี้ยก็ซื้อข้ามได้เลย
ใช่
ยากโฟกัสก็จะซื้อข้ามแล้ว
มา
กระโดดเลยแล้วกัน
ฉันกระโดดได้ด้วย
ไป let's go อ่ะ จะตก โทษทีทุกคน
พี่พิมแข่งกันไปแล้วใครผ่านนี้ก่อนชนะ
เมื่อกี้เมาส์มันสลับ เอาดิ
หนึ่งสองสาม
อ้าวฟิล์มนำไปก่อนแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เรียบร้อยกัส
โอ้ยมันถึงก่อนแน่เลย ถึงปะ
ถึงแล
เสือ้
ว
เฮ้ย
ผมก็จะซื้อเรือข้ามมานะ
ก็อยากรู้ถ้าเกิดซื้อข้ามจะเป็นยังไง
ก็ข้ามเลยมั้ง
หรือหรือแบบว่าลงเรือก่อนแล้วก็ค่อยข้าม
ก็จ่ายตังค์ให้เจ้าของแมปสิบสามเหรียญ
สิบห้าเหรียญสิบสามเอ้ยสิบห้า
สิบสาม Robux อ่ะ
Robux ค่ะ
อ๋อ อันนี้ไม่โดดนะเน้นเน้นเดิน อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดดเดี๋ยวพลาดอีกอ่ะ
ฮ่า อ้า
โอเค
ผ่านแล้ว
อ๋อว่าแล้ว
มานี่มานี่
โอ้พ่อ
นี่คืออะไรอ่ะ
คืออะไรว้าวอ๋ออ๋อหินมันจะหาย
เฮ้ย
ว้าวเย้เย้
เฮ้ย
ไม่น่าเชื่อนะว่ากันมาก่อนเขานะวันนี้
เกือบไม่ถึง ไปอ่า
ไปแล้วหนี
ตัวแตก
กระเด็นเลย โอ้กระยากจริงๆเลยอันนี้มีกี่ด่านอันนี้เราผ่านไปกี่ด่านแล้วเนี่ยยี่สิบเจ็ดด่านแล้ว โหจะยาวสักข้นาดไหนเชียว
โอ
มันยาวขนาดไหนโฟกัส
มีกี่ด่านครับเนี่ย
อันนี้โฟกัสก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะเดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆกันก่อนดีกว่าอ๋ออันนี้ก็เป็นสีเขียวเหมือนกันนะคะทุกคน
มันยาวขนาดไหนครับเนี่ย โอ้มันด่าง่ายๆเดี๋ยวผมโดดไปผ่านนะทุกคน
เออเจอครูอีกแล้ว
เจอคุยแล้ว
อย่าบอกนะอันนี้คือเราต้องเลือกประตูสีอ่ะ โอ้โอ้พี่ฟิล์มคะประตูข้างหน้าของเราไม่ได้ตอบคำถามค่ะอันนี้
เลือกกันเลยใช่ไหม
เลือกประตูสีอะไรเสี่ยงดวงเอา
มีเซฟไม่เป็นไร
ไป
อ้าว
น้ำเงิน
น้ำเงินแล้วก็อะไรไป
แดง
ลองไปเลยลองให้ฟิล์มด้วย
เออเขียวค่ะพี่ฟิล์ม
นั่นโอเคน้ำเงิน
น้ำเงิน
เขียวค่ะ
เขียว
เขียวครับ
น้ำเงินเขียว
อ่ะฮะน้ำเงินใช่ไหม
น้ำเงินเขียว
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 น้ำเงินไม่ใช่นะ
น้ำเงินเขียวแดงมา
เออพี่ฟิล์มคะน้ำเงินเขียวแดงนะ
เงินเขียว
น้ำเงิน
แดง
น้ำเงิน
น้ำเงิน น้ำเงิน
เงินเขียวแดงน้ำเงิน
เขียว
น้ำเงินเขียวแดงน้ำเงิน
แดง อ่ะน้ำเงินเอาจำไม่ได้
น้ำเงิน
อะไรนะลืม
น้ำเงินเขียวแดงน้ำเงินน้ำเงิน
อ๋อโอเคโอเค
น้ำเงินเขียว
น้ำเงินเขียว
แดงน้ำเงินน้ำเงิน
แดง เอาพูดอะไรนะ
เฮ้ย
น้ำเงินเขียว
เขียว แด
แดง
งน้ำเงินน้ำเงิน
แดงน้ำเงิ นน้ำเงิน
เออ
เออ
อะไรอ่ะจะมีอะไรมาหรือเปล่า
ตึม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 
มัน
ความว่างเปล่าด้านนอกก็กลัวจังเลย
มันน่ากลัวจังเลยอ่ะ
โล่งๆอีกก็น่ากลัวนะมีเผื่ออะไรโผล่มานะ
นั่นดิเฮ้ย
อะไร
ไม่มีอะไรอ่ะ
แค่มีครูตามอยู่ข้างหลังเหรอ
เฮ้ยตามมา
ไม่มี
ไม่ตาม อ้าวทำไมเขาให้สีแดงๆไม่มีครูตามมาเลยเหรอ
เขาบอกโอ้ขี้เกียจวาดแล้วไปที่
มีใครซื้อสคริปต์ด่านนี้ไหม
แมป
อะไรนะ
มีใครซื้อสคริปต์ด่านนี้ไหม
สกิปอะไร
อ้าวยูวิน
คองเกตแล้ว จูเดกัน
อะไรอีกอะ จะเกิดอะไรขึ้นอีก
ผ่านแล้วเหรอ ผ่านแล้วเหรอไงต่อ
กูจ็อบจบแล้ว
อ้าวจบอย่างนี้เลยเหรอ
จริงนี่
ไม่มีทางไปต่อแล้ว
จริงนี่ จริงนี่
สงสัยเขายังสร้างไม่ค่อยเสร็จมั้งพ่อเขาเปิดที่เล่นก่อนไงเออ
อ่าไป
เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆกับการเเล่น map หนีออกจากโรงเรียนของครูบัดดิวันนี้นะคะ
จากคุณครูหัวล้านมาเจอครูหัวล้านตอนด่านสุดท้าย
ใช่
หนีตรงไหนเนี่ยเพื่อน หนีจากโรงเรียนครูหัวล้านมาเจอครูหัวล้าน
ตอน ตอนตอนแรกอะไรนะแต่ตอนแรกยังดูเด็กอยู่ข้างหน้าพอถึงเส้นชัยแล้วบอกสุดยอดไปเลย
ก็ไปเลย
โอเคค่ะทุกคนใครนะคะที่อยากมาเล่นด่านแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรานะคะจะทิ้งลิงก์เกมไว้ข้างล่างนะคะทุกคนด่านนี้นะคะมีทั้งหมดสามสิบด่านนะคะทุกคนด่านสุดท้ายนะคะเจอครูบัตครูหัวล้านอยู่คนเดียว
ครับผม
หนีจากโรงเรียนครูหัวล้านมาเจอครูหัวล้านด่านสุดท้าย
อ๋อหนีจากครูหัวล้านใจร้ายมาเจอครูหัวล้านใจดี
เราอาจเป็น
เออ
ไม่รู้
ไปได้นะเป็นไปได้นะ
ไม่รู้ ผมมั่ว
เป็นไปได้โอเค
เออ
อ่ะ
ค่ะทุกคนใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะถึงนี้ค่ะพวกเราสามก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย